นะครับนี่อ่ะดูท่านดูนะ เห็นปะ เขาโซนเดียวกันหมดเลยอ่ะ แล้วผมเชื่อนะ หลุมดิน บ้านยาง ปู่นาควัดห้วยจระเข้ สีของเมฆพัดมิได้หนีไปจากนี้เลย หรือแม้แต่พระปิดตาเนื้อเมฆพัดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก อ่ะโอเค เดี๋ยวรอพี่ๆเพื่อนๆเข้ามากันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มไปพร้อมกันนะครับเป็นไงบ้างนะพี่ๆเพื่อนๆน่าจะสบายดีกันทุกคน นะครับ ก็ใครเข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเมฆสาธุนะก็ เน้นต้องบอกก่อนนะครับเน้นพระเก่าเป็นหลัก อืมถามว่าพระเก่ากับพระใหม่ แตกต่างกันอย่างไร ฮะ นะครับ พระเก่าสร้างก่อนครับพระใหม่สร้างทีหลัง อ้าวไม่ใช่นะครับมันก็เป็นคือมันถูกแต่มันถูกไม่หมดนะ พระเนี่ย ถ้าในสมัยก่อนเนี่ย คนจะนิยมนะครับพระเก่าเป็นหลักพระที่มีประสบการณ์ อย่าลืมนะครับพระเก่า เมื่อก่อนก็เคยเป็นพระใหม่มาก่อน เออก็เคยเป็นพระใหม่อย่างอย่างพระอย่างทุกวันนี้ เหมือนกันนะครับสุดแล้วแต่เราศรัทธา เราศรัทธาหลวงพ่ออะไรเก็บหลวงพ่ออย่างนั้น นะครับ ชอบพระเก่าพระกุเก็บพระเก่าพระกุชอบเกจิอาจารย์เก่า ก็เก็บเกจิอาจารย์เก่า หลายคนชอบพระใหม่เพราะอะไรปะ พระใหม่ดูง่าย มีตำหนิชี้ชัดเจน ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญสังเกตไหมครับ อืม จะเป็นเหรียญเพราะเหรียญส่วนใหญ่หลายคนบอกดูง่ายเพราะมันมีตำหนิให้ดู มีชื่อหลวงพ่อบอกมีปีการผลิตการสร้างทั้งหมด แต่พระเก่าไม่ใช่ พระเก่า ความรู้ที่ได้ต้องเกิดจากการอ่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ เกิดจากการอ่านครับเกิดจากการเปิดหนังสือพระเกิดจากการศึกษาก่อน แล้วค่อยสะสม นะแต่หลายคนสะสมก่อนศึกษาสวัสดีครับพี่นุกโอ้ยหายไปนานนะพี่นะ แล้วแต่ความศรัทธานะครับศึกษาเอา ผม กำลัง มาแนวผง ก็ดีครับแนวผงคือถ้าผมเน้นนะก็ไปทางสายทางสายวัดระฆังอาจจะโอเคนะครับสายปู่หินปู่นาค ปู่อ้นนะครับอะไร นะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะฮะ อะไรที่เราเก็บแล้วเราเป็นแล้วเรารู้สึกมั่นใจในการแขวนเก็บอย่างนั้นนะครับ เออ เพราะพระเครื่องเนี่ยผมบอกเลยนะว่า จะพูดยังไงอะ มันขึ้นอยู่กับ กำลังศรัทธาของคนเก็บ นะครับ หลายหลายคน เชื่อผมไหม ยอมเช่าพระแพงมาก พระเล่นแสนหนึ่งยอมซื้อแสนห้ายอมซื้อสองแสนเพราะอะไร เพราะเขาอยากได้จริงๆนะครับ เขามั่นใจว่าเป็นของแท้แสนสองแสนเขายินดีจ่ายอยู่แล้วท่านจะพบเห็น เมื่อก่อนในงานประกวด งานประกวดพระเครื่องเนี่ยแหละครับเมื่อก่อนปีปีหนึ่งสองหัวเน็ก นะครับ มีท้องสนามหลวงกับอีกที่นี่ผมจำไม่ได้ครับนะครับแต่ที่ท้องสนามหลวงสมัยก่อนดังมาก นะ ในปีปีก็จะมีครั้งสองครั้งสองครั้งเองครับ ไม่ได้มีบ่อยเหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้มีบ่อยทุกอาทิตย์ และอาทิตย์ละหลายๆที่ เออแล้วก็ อยากจะบอกว่า การหาพระเครื่องทุกวันนี้การจะซื้อพระเครื่ององค์เดิมราคาเดิมเป็นไปได้ยากมากครับ ยิ่งถ้าหวังจะซื้อให้ถูกกว่าเดิมยิ่งยากหนักเข้าไปอีก รู้ไหมครับเพราะทำไม พระมีแต่จะหมดไปหมดไปแล้วก็หมดไปเรื่อยๆทุกวันทุกวัน เข้าบ้านก็หายแล้วครับ เพราะฉะนั้นการที่จะ ทำให้ยังได้ซื้อพระเครื่องอย่างคงที่คือการที่ต้องจ่ายแพงขึ้น มันเป็นเรื่องปกติครับ demand supply นะความต้องการสูงกว่าปริมาณของที่มี ย่อมต้องจ่ายแพง นะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของเมฆพัดกันดีกว่า อ่ะ นะครับ เรื่องของเมฆพัดกันสวัสดีครับพี่พัฒติมานะครับติดแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ เบิกเลิกเบิกชัยกันเออ อ่ะ เขาเรียกอะไรนะบางคนเขาเรียกกำถั่ว <laughs> เออหัวคนชอบเล่นกำถั่วสวัสดีครับพี่ศรีโพตา ใครเอาเอาสี่ร้อย ถ้าแพง ไอ้ถ้าถูกกว่าสี่ร้อยไม่ต้องโอนจ้ะ ถ้าเอาเอาสี่ร้อยพอ โอ้โหคุณเบียร์มาคุณพรหมไวแท้ เหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับ พี่เก๋าบางสะพานสวัสดีอ้าวสวัสดีครับโอ้เปลี่ยนโปรไฟล์แล้วพี่เก๋า <laughs> อ่ะตอนแรกพี่ใช้ ซี ไอ ทู ทู มาสวัสดีครับพี่ทักทายกันหน่อยนะครับ พี่เก๋านี่เล่นพระ เป็นเขาเรียกว่าเป็นนักสะสมที่มีพัฒนาการเร็วมากครับ พัฒนาการทางด้านการเก็บสะสมพระเครื่องเร็วมากผมใช้คำนี้เลยนะ อ่ะมาเรื่องนี้นะครับ ผมอธิบายไม่เก่ง อาศัยหาของจริงมาคุยกันดีกว่า นะครับ ทำไมเมฆพัดจึงได้รับความนิยม สูงนะเป็นพระเครื่องอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงมากเพราะว่า กรรมวิธีการสร้างครับ ค่อนข้างซับซ้อน ถ้าเรียกภาษาวัยรุ่น เดี๋ยวนี้ก็ ถึงกับว้าวุ่นนะครับ เมฆพัดก็ไม่มีในตารางธาตุเหมือนกัน เช่นเดียวกับทองผสม นะครับ แต่เมฆพัด นะครับ เกิดจากวัตถุดิบ คือตะกั่วและทองแดง แล้วซัดด้วยกำมะถัน นะครับ ลักษณะเบื้องต้นของเขาจะมี ความเงา ในกรณีที่เป็นเมฆพัด แท้นะครับมีความเงาแต่ไม่ใช่เงาวับ เป็นเงาขุ่นๆสีลักษณะออกดำ พี่ๆนึก แม่ผมไม่มีตัวอย่างเนาะ คล้ายอะไร มีคนเคยบอกผมนะครับว่าอยากดู พระเมฆพัดปีลึกๆเป็น ให้ไปหา อืม ก็น่าจะง่ายสำหรับพี่แจ้นะครับแต่เมื่อก่อนนี่เป็นสิ่งที่ยากสำหรับผม เช่าที่ไหนเก๊ทุกที สวัสดีครับพี่อำนวยเช่าที่ไหนเก๊ทุกทีครับพี่จริงๆพูดแบบไม่อายเลย นะครับ เนี่ยพี่ๆดู นะครับ นี่ เห็นไหม เขาจะมีความเงา คล้ายกับดินสอ สอง บี ไส้ดินสอ สอง บี ครับพี่ลองเอาไส้ดินเอาดินสอเนี่ยนะ มาระบายแม่ผมไม่มีดินสอ สอง บี ดิเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะ แล้วลองมาแรงเงาอย่างเงี้ย โอ้ได้จากพี่โอ๊ตศิษย์อาจารย์เดียวกันครับ นะฮะเหมือนกันเหมือนกันพี่ นะครับเอามาแรงเงาอย่างเงี้ยโทษนะครับเนี่ยเอามา ระบายระบายระบายอย่างเงี้ยมันจะเป็นสีให้เห็นเลย นะครับเขาจะบอกว่ามันจะเหมือนกับไส้ดินสอ สอง บี เลย อันนี้เป็นวิธีเปรียบเทียบที่ง่ายนะครับ คือสามารถเห็นพี่ๆใครที่บ้านมีดินสอ สอง บี อ่ะ เอามาเหลานะครับหากบมาตัวหนึ่ง นะครับ เนี่ยท่านเห็นไหม เริ่มต้นจากการศึกษา เมฆพัด จากพระที่ราคาไม่ได้แพงก่อนครับ เช่น เมฆพัด หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ เมฆพัด หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เป็นเบสิกเบื้องต้นในการศึกษาเลยนะ เป็นพระที่แขวนก็มีพุทธคุณ ดีจริงใช้ได้จริงนะครับ นี่ เห็นไหม เขาจะโซนเดียวกันหมดเลย เนื้อหาเดียวกัน เมฆพัดเหมือนขับรถครับเป็นแล้วเป็นเลยไม่มีทางลืม นี่เห็นไหม นะครับที่ท่านเห็น สี่ชิ้นนี้คือเมฆพัดหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว จริงๆพระเมฆพัดหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วมีมากพิมพ์กว่านี้นะครับ ไม่ได้มีแค่นี้นะ ปิดตาเข่าตุ่มก็มีกีบบัวก็มี กีบบัว หลังยันกีบบัวหลังพระปิดตาและมียัน นะครับนี่อ่ะดูท่านดูนะ เห็นปะ เขาโซนเดียวกันหมดเลยอ่ะ และผมเชื่อนะ หลุมดิน บ้านยาง ปู่นาควัดห้วยจระเข้ สีของเมฆพัดมิได้หนีไปจากนี้เลย หรือแม้แต่พระปิดตาเนื้อเมฆพัดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก เกอเดี่ยวสามเกลอเหมือนกัน นะครับเหมือนกันอันนั้นท่านดูเนี่ยนะ เนี่ย สวัสดีครับพี่ก้าหารสวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่เพราะมีหลายคนไม่เป็น นะครับไม่อยากให้ไปโดนพระเคครับพี่ และอย่าไปเชื่อเขานะที่เขาบอกว่าเป็นพระโรงงานนะพระพวกนี้ทำที่วัดครับพี่ และอย่าลืม พระที่จะจัดสร้างเนี่ย เกจิ เจ้าของวัตถุมงคลเนี่ย จะต้องมีความรู้ ในการเล่นแร่แปรธาตุ จะเล่นแร่แปรธาตุได้ ต้องมีการวิปัสสนาที่แข็ง แข็งแกร่งมากครับ และต้องมีความรู้ด้านไสยเวท มีความรู้ด้านฤกษ์ยาม เพราะอย่าลืมนะครับ ผิดพลาดมานี้ถึงชีวิตนะ หรือสามารถทำให้กลายเป็นวิกลจริตได้เลยนะครับ เนี่ยท่านดูดิเห็นไหม นี่สำนักเดียวกันนะ ยังมี หลายพิมพ์เลย สวัสดีครับพี่มี แหมพี่พี่สันขวานอ่ะโอเคครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่ทุกคนนะเนี่ยท่านดูดิ เนี่ยปู่บุญอย่างเดียวนะ นะครับ การดูพระเป็นตัดสินใจซื้อพระเป็นได้ด้วยตัวเอง คือความสำเร็จสูงสุดแหละครับผมบอกเลย ไม่ได้จำเป็นต้องไปซื้อของแพง ไม่จำเป็นแล้วโหท่านซื้อพระ ราคาเป็นล้านแล้วท่านจะเป็นฮีโร่ไม่ใช่นะ ความสำคัญคือการซื้อพระโดยตัดสินใจได้ด้วยตัวเองครับ เห็นไหม สีเหมือนกันเดะ นะครับสีเหมือนกันเดะเลยปะ ผมเจอผมเก็บหมดนะ เมฆพัดพ่ออีเมฆพัดพ่อเดิมเมฆพัดหลวงพ่อเงินวัดดอนดีหอมนะครับ วัดหลักหก อะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่และอันนี้คือสุดยอด ผมบอกเลยนะ ถ้าในบรรดาเนี้ย ผมยกห้องนี้ พี่ๆพอรู้ไหมครับว่าที่ไหน เออ พอจะรู้กันไหมว่าที่ไหนเนี่ย นี่ก็มีกระพัดแท้เหมือนกันเก่าเหมือนกัน เก่ากว่าแบบนี้ด้วยนะ เออ คือองค์นี้ถ้าเป็นพระปิดตาบันเทิง ผมบอกเลยถ้าเป็นพระปิดตาบันเทิงแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคล รุ่นไหนก็ตามนะครับ อันนี้ทันตัวท่าน นะครับทันตัวท่าน เออมีใครรู้ไหมมีใครรู้ไหมเออถามหน่อย นะครับ อันนี้หลวงพ่อชมวัดสิงห์ เพชรบุรี นะครับเพชรบุรีเลยเอามาให้ดูสวัสดีครับคุณนิมซ่า บ็อกเซอร์นะครับ นะครับนี่ท่านดู เอาสวัสดีโอ๊ตบ้านโป่งสวัสดีครับสวัสดีครับนี่นี่ น้องที่น่ารักอีกหนึ่งคนนะครับนะใครต้องการรถแห่วงดนตรีว่าจ้างไปเล่นนะครับติดต่อน้องโอ๊ตบ้านโป่งได้เลยนะครับ นี่ และเป็นผู้นิยมพระเครื่องที่เล่นพระดีมากครับ เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่น่าให้การสนับสนุนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ นานๆจะเจอสักองค์นะ เมฆพัดที่เก่าได้ขนาดนี้ ครับขอบคุณครับแชร์ครับได้ครับไม่ได้แชร์เมืองกาญนะ <laughs> ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ นี่ เห็นไหม ลองหยิบเมฆพัดที่ท่านมีนะครับมานั่งส่องดู ว่าเนื้อหาเหมือนแบบนี้ไหม นะครับถ้าเหมือนแบบนี้ก็ไปต่อครับ แต่ถ้า ไม่เหมือน มันก็อยู่ที่ตัวท่านเองจะตัดสินใจนะครับจะไปต่อหรือพอแค่นี้ นะครับ แต่จริงๆอ่ะผมอยากให้ไปต่อนะเพราะอย่าลืมนะครับ การเล่นพระเครื่องเนี่ย หลายคนบอกโอ้โหโดนเก๊มาตลอดซื้อเดี๋ยวก็เก๊เดี๋ยวก็เก๊อย่าไปท้อครับ จริงๆท่านไม่ท้อนะ ปรับปรุงแก้ไข เราพลาดตรงไหน เก็บความผิดพลาดเป็นบทเรียนครับในทุกๆอย่างแหละพี่คนทำสมมุติทำธุรกิจล้มเนี่ย เจ๊งกระบงเนี่ย มันอยู่ที่ว่าเราจะยอมแพ้หรือเราจะไปต่อ นะครับแต่ถ้าเรา มาหาจุดบกพร่องตัวเราเอง ค่อยๆแก้ไข นะหาข้อผิดพลาดแก้ไขในจุดอ่อนของเรา เดี๋ยวก็กลับมาประสบความสำเร็จได้ครับ อืม เนี่ยคือเรื่องราวของเมกะพัทสั้นๆนะครับ